เพชรพลับพลาคุณค่าเลิศเกิดดอกผล สร้างผองชนจนเติบใหญ่ให้สุขสันต์ 60 ปีที่สอนศิษย์จิตผูกพัน ทุกวานวันเฝ้าปั้นดินจนชินตา เพชรคณิตสอนศิษย์เรียนได้เขียนอ่าน บวกลบหารทุกวานวันสุขหรรษา รัศมีศรีสวัสดิ์ดั่งปรัชญา คอยนำพาเด็กของไทยให้ก้าวเดิน เพชรภาษาสง่าผ่องส่องไสว พิสมัยต่อพลคนสรรเสริญ ชี้แนวทางวางภาษาพาเพลิดเพลิน แม้นานเนิ่นไม่เหน็ดเหนื่อยสอนเรื่อยมา ถึงวันนี้เพชรพลับพลาต้องลาพัก แม้ใจรักหวังอบรมบ่มศึกษา 60 ปีคอยส่องแสงแห่งวิชา จะตรึงตราเป็นยอดครูอยู่นิรันดร์
ประวัติคุณครูพิสมัยต่อพล มีชื่อเดิมว่า เด็กหญิงเพลินพิสมัยกิจประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2502 และได้เปลี่ยนชื่อตอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชื่อ เด็กหญิงพิสมัยกิจประเสริฐ ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 15 หมู่ 6 ตำบลพลอยแหวน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เป็นบุตรของคุณพ่อสวาทกิจประเสริฐ และคุณแม่โกศลกิจประเสริฐ สมรสกับนายสุเนศต่อพล มีบุตรธิดา2 คน ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านเขาพลอยแหวน จังหวัดจันทบุรี จบประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนเทศบาลบุญยวาสวิหาร จังหวัดจันทบุรี จบชั้นมัธยมศึกษามศ.5 โรงเรียนศรียานุสรณ์ จังหวัดจันทบุรี จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกเมื่อ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2526 ณ โรงเรียนบ้านแค่เจริญราษฎร์วิทยา อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดพระพา รวมอายุราชการ 37 ปี
จากเมื่อวาน ที่ไม่มีสักครั้งที่ใคร หันมามอง ที่ฉัน ก็แค่คนไร้ค่าคนหนึ่ง แต่มีเธอเท่านั้นที่มาดูแลหัวใจ บอกว่าฉันสำคัญ อยากขอบคุณเธอสักครั้ง และอยากตอบแทนหัวใจที่เธอให้มา จากคนตัวเล็กๆ ที่บังเอิญเธอทำตัวมาสนใจ อยากขอบคุณเธอสักครั้งแม้อาจจะเป็นถ้อยคำที่ดูน้อยไป ไม่เพียงพอกับใจ ที่ฉันต้องการบอกเธอ
ประวัติครูรัศมี ศรีสวัสดิ์ คุณครูรัศมี ศรีสวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2503 ภูมิลำเนา เกิดที่บ้านสวนหมู่ 7 ตำบลพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เป็นบุตรของคุณพ่อฉินศรีสวัสดิ์ และคุณแม่แซวศรีสวัสดิ์ มีบุตรธิดา1คน ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนสิริดีเดช อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี จบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนศรียานุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี และจบชั้นปริญญาตรี จากวิทยาลัยลำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกเมื่อ 14 พฤษภาคม 2525 ณ โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมสามัคคี จังหวัดจันทบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดพลับพลา รวมอายุราชการ 38 ปี
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ โปรดส่งยิ้มมาสัก ช่วยบอกรักฉันบ่อยๆวอนเธอจงอย่าจืดจางใจคงบางถ้าขาดเธอ หากแม้นวันใดที่ไม่มีกันคงช้ำ ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่อง
ตลอดระยะเวลา ที่คุณครูทั้งสองได้ทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดพลับพลา ได้มุ่งมั่นและศรัทธาในวิชาชีพไม่เคยจางหาย ตั้งใจสอนนักเรียนเป็นอย่างดีด้วยความรักและความเมตตา มีลูกศิษย์ลูกหาจบไปรุ่นแล้วรุ่นเล่ามากมาย เป็นพี่เพื่อนที่ดีต่อผู้ร่วมงานคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆให้แก่รุ่นน้องอยู่เสมอ ปฏิบัติตนด้วยความสุจริต ใช้ชีวิตเรียบง่ายเสียสละเวลาและอุทิศตนให้กับโรงเรียนทั้งในและนอกเวลา เป็นดวงใจของนักเรียนและผู้ร่วมงานตลอดไป ตราบนานเท่านาน
ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน